สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้วันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน กับการเรียนรู้สู่โลกกว้าง ในรายวิชาประวัติศาสตร์ กับการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ ที่เรียนรู้ง่าย เข้าใจง่าย ดิฉันครูวาสนาบุญชูนะคะ ทักทายกันได้เช่นเคยค่ะ ได้ที่ช่องทางไลน์ห้องเรียนป .5 และไลน์ส่วนตัวครูหนูนาได้เลยนะคะ เรื่องที่ครูจะสอนในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์อารยธรรม แต่จะเป็นของชนชาติไหนนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูหนูนาได้ออกเดินทางท่องเที่ยวมายังเมืองปักกิ่งประเทศจีนค่ะ ปักกิ่งนั้นเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ประวัติศาสตร์ของอารยธรรมโบราณหลายพันปี ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้ให้อยู่เหนือกาลเวลาค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง รากฐานของสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา ก็ยังคงอยู่ให้เราออกเดินทางเพื่อการเรียนรู้ ท่องเที่ยวไปกับประวัติศาสตร์ เก็บบันทึกช่วงเวลาของการเดินทางและบอกเล่าเรื่องราวต่อไปค่ะ ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณครูได้พานักเรียนนะคะ ไปเยี่ยมชมอินเดียมาแล้ว ในวันนี้นะคะคุณครูได้เดินทางนะคะ มายังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งถูกเรียกว่า Forbidden City พระราชวังต้องห้ามค่ะ พวกเรานะคะจะเห็นจากประตูเทียนอันเหมินนะคะ เดินทางเข้าไปนะคะยังด้านในนะคะของพระราชวังต้องห้ามนะคะ เราก็จะเห็นนะคะพระราชวังกู้กงเป็นพระราชวังนะคะที่มีชื่อเสียงที่สุดในจีนค่ะ มีอายุกว่า 600 ปีและที่สำคัญนะคะ ยังเคยเป็นที่ประทับของฮ่องเต้อีกด้วยค่ะ ทั้งจากราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง รวมกันทั้งหมด 24 พระองค์ค่ะ ค่ะในอดีตนะคะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ ไม่อนุญาตนะคะให้คนภายนอกเข้า ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าพระราชวังต้องห้ามค่ะ แต่หลังจากจีนได้สถาปนาชาติและเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาเป็นรูปแบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ จึงได้เปิดนะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เดินทางนะคะ มาเยี่ยมชมความงดงาม และก็ความยิ่งใหญ่นะคะของพระราชวังแห่งนี้ได้ค่ะ แต่อยู่ในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์พระราชวังหรือ Palace Museum ค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะ จีนเนี่ยยังเป็นแหล่งอารยธรรมที่หลากหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่จะเป็นอารยธรรมทางด้านไหนบ้างนะคะ เราลองไปฟังในส่วนที่เป็นเรื่องของเนื้อหากันดูเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ถึงเยาวราชแล้ว พิมพ์อยากทานอะไรดีคะ
พิมพ์ยังนึกไม่ออกเลยค่ะ เราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนได้ไหมคะคุณแม่
ได้สิคะ
นั่นเขากำลังคั่วกาแฟกันใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ใช่ลูก เขากำลังคั่วเกาลัดค่ะ และที่ลูกเห็นเป็นสีดำๆนั่นก็คือกากกาแฟ
แล้วทำไมต้องเอากากกาแฟมาคั่วกับเกาลัดด้วยล่ะคะ
เพราะช่วยเก็บความร้อนไว้ได้นาน ช่วยให้เกาลัดสุกเข้าถึงเนื้อข้างใน และมีกลิ่นหอมค่ะ
ร้านอาหารตรงนั้นน่าทานจัง เราทานร้านนี้กันนะคะ
สั่งอะไรดีคะ
พิมพ์เอากอยซีหมี่กับขนมจีบค่ะ
ส่วนฉันขอก๋วยจั๊บที่หนึ่งค่ะ
น่าทานจังเลยค่ะคุณแม่
พิมพ์รู้ไหมคะ ว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้ รวมทั้งเกาลัดที่พิมพ์ได้เห็นระหว่างทางเดินนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่ชาวจีนนำมาเผยแพร่ในประเทศไทยเราทั้งสิ้น
ถ้าอย่างนั้นคนที่เผยแพร่อารยธรรมจีนในประเทศไทย ก็มาจากชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ไทยและประเทศเพื่อนบ้านในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการติดต่อค้าขายกับจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณเหมือนกัน ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่อารยธรรมจีนเข้ามาในดินแดนไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ก็คือพ่อค้าชาวจีน พระภิกษุ และนักการทูต โดยใช้เส้นทางทั้งทางบกและทางน้ำ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเส้นทางทางบกและทางน้ำใช้เส้นทางใด เราไปหาความรู้เพิ่มเติมกันในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ เส้นทางบกคือเส้นทางบนภาคพื้นทวีป ได้แก่ทางตอนเหนือของประเทศพม่าและเวียดนามในปัจจุบัน ส่วนเส้นทางน้ำนั้น เริ่มต้นจากเมืองท่าริมแม่น้ำโขงของหยุนหนานหรือยูนนานในปัจจุบัน ถึงเมืองท่าบริเวณปากแม่น้ำโขง ประเทศเวียดนาม และนอกจากนี้ยังมีเส้นทางทางทะเล ใช้เดินเรือสำเภาจากเมืองทางตอนใต้ของจีน เลียบชายฝั่งลงมาจนถึงช่องแคบมะละกา
คุณแม่คะ แล้วหลักฐานที่แสดงถึงการเข้ามาของอารยธรรมจีนในประเทศของเรา และประเทศในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอะไรบ้างล่ะคะ
หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อระหว่างจีนกับคนในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือจดหมายเหตุซึ่งเป็นบันทึกของทูตจีนที่เข้ามาติดต่อกับกษัตริย์ฟูนันและอาณาจักรขอมหรือประเทศกัมพูชาในปัจจุบันเมื่อพันกว่าปีมาแล้ว รวมถึงซากเรือสำเภาที่มีเครื่องถ้วยชามบรรทุกมาพบอยู่ตามเมืองท่าต่างๆในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ รู้ไหมคะว่าคนไทยเรารับเอาประเพณีบางอย่างของจีนมาผสมผสานกับประเพณีของสังคมไทยเช่นรับเอาลัทธิขงจื๊อที่เน้นการเคารพบูชาบรรพบุรุษเป็นต้น โดยลัทธินี้ได้ก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีหลายอย่างในประเทศไทยเช่นพิธีไหว้เจ้าตรุษจีนพิธีกินเจซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะสอนให้คนเป็นคนดีคือมีความกตัญญูและมีความเมตตาต่อสัตว์
พิมพ์เคยเห็นเขาเชิดสิงโตและแห่มังกรช่วงตรุษจีน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าการเชิดสิงโตและแห่มังกรเนี่ย เราเป็นอารยธรรมจีนที่เผยแผ่เข้ามาในบ้านเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะนอกจากการเชิดสิงโตและแห่มังกรแล้วงิ้วก็ถือเป็นการแสดงที่เรารับอารยธรรมมาจากจีนด้วยค่ะ มีบางวัดที่ได้รับอิทธิพลของสถาปัตยกรรมแบบจีนเห็นได้จากการที่มีมังกรประดับอาคารและหลังคาอีกทั้งยังมีงานปูนปั้นลายดอกไม้ประดับซึ่งเรานำมาประดับโบสถ์หรือวิหารเช่นที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดราชโอรสารามซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่3ก็เช่นกัน นอกจากสถาปัตยกรรมแล้วเครื่องดนตรีหลายชนิดที่แพร่หลายในประเทศไทยก็ได้รับอารยธรรมจากจีนนะคะเช่นฉาบกลองรวมทั้งขิมที่ลูกเรียนในชั่วโมงดนตรีก็เป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับอารยธรรมจากจีนเหมือนกันค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเราจะรับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมาหลายด้านเลย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคำบางคำที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็มีที่มาจากภาษาจีนเช่นโต๊ะเก้าอี้ผักคะน้า
ในเมื่อเรารับอิทธิพลทางด้านภาษาจากจีนแล้ว ก็แสดงว่าจะต้องมีวรรณกรรมที่เราได้รับอิทธิพลจากจีนด้วยใช่ไหมคะ เพราะภาษากับวรรณกรรมมักจะมาคู่กัน
เก่งมากค่ะพิมพ์ วรรณกรรมที่เราได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนก็คือ สามก๊กกับไซอิ๋ว รวมถึงด้านอาหารที่เรากำลังจะทานกันด้วยนะคะ อาหารจีนนั้นส่วนใหญ่จะเน้นการย่าง ผัด ต้ม และส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ทำจากเส้น อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว โกยซีหมี่ที่พิมพ์สั่ง และก๋วยจั๊บของแม่เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ แม่ว่าเรามาทานอาหารกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเย็นหมด
อารยธรรมเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเจริญงอกงาม เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้สู่โลกกว้าง ก่อนที่จะจบรายการนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ